สวัสดีค่ะ คือมีเรื่องเล่าเราไป ไหว้พระวัด ใหญ่ชัยมงคล เราเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหมคะ เราเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านรูปจำลองอ่ะ สร้างเป็น จำลองของท่านไว้ เราก็เอะใจว่าท่านคือใคร ท่านคือใครอันนี้คือเราไม่รู้จักจริงๆนะ อันนี้คือเราไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ เราก็ไม่รู้จัก เราก็เอะใจว่าท่านคือใครนะ เราก็มาค้นหาประวัตินะคะ ประวัติของท่านก็คือหลวงพ่อเปื้องนะคะ วิสัฏโฐ หลวงพ่อเปื้องวิสัฏโฐนะคะ หรือพระครูภาวนารังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่มงวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ จังหวัดอยุธยา อันนี้คือเพิ่ง เพิ่งรู้แหละ ไปไปเที่ยวก็ไปไหว้เนอะ พอเห็น รูปหล่อท่านที่วางไว้ตรง ที่ตั้งไว้ตรงโบสถ์อะค่ะ วางคู่กับพระประธานตรงโบสถ์นะคะ รู้สึกเอะใจนิดนึง ดูแบบ เอานะ ขอ ขอถ่ายรูปมาแล้วก็มานั่ง มานั่งเปิด ประวัติท่านนะคะ ดูประวัติท่านในอินเทอร์เน็ตเอา ก็คือพอเห็นประวัติท่านแล้วรู้สึก เออ เราต้องทำคลิปละ เราต้องทำให้คนอื่นรู้จักท่านเหมือนที่เรารู้จักเนาะ ท่านคืออดีตพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่มี ที่มีเรื่องวิทยา ที่รุ่นเก่าที่เรื่องวิทยาโควิทยาคม มีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ ทางด้านเมตตามหานิยม อันนี้เพิ่งรู้นะ เพิ่งรู้จริงๆ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ท่านเกิดใน นามสกุล เลิงวิเชียรนะคะ เมื่อปีพศสองสี่สี่ห้า ที่บ้าน และอำเภอบางบาลจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะคะ อืม บิดาของท่านก็คือนายแวกนะคะ และนางเปี่ยมนะคะ ครอบครัวประกอบอาชีพทำนาทำสวนนะคะ ท่านอุปสมบทตั้งแต่ท่านอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ คือถ้า คือเอาง่ายๆ ถ้าเราไปน่ะ ถ้าเราไม่ได้รู้ประวัติก่อนเราก็ไม่รู้เนาะ เราเห็นแล้วเราเอะใจเราเราก็ถ่ายรูปมาแล้วเรามาดูเออโอเคนะ พอเรามาดูประวัติท่านนะ ท่าน ท่านสร้างคุณปการมากมายเลยนะ ทำการพัฒนานะคะ ทางด้านวัตถุและพัฒนาด้านจิตใจควบคู่กันไป แล้วอืมท่านมรณะนะคะ ไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มกราคม สองห้าสองแปด เราเกิดได้สามปี <laughs> ท่านก็มรณะนะ เออ สิริอายุท่านก็คือ แปดสิบสาม ปีนะคะ พรรษาท่านหกสิบสองพรรษานะโอ้ยตายแล้วเราก็อืมเนาะ คือเราเกิดได้สามขวบอะเราเกิดได้สามขวบท่านเสียนะท่านท่านอายุนานมากเลยนะ โอเคท่านรู้สึกประวัติท่านแบบท่านเป็นคน บูรณะ เจดีย์เจดีย์ของ ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ คือท่านท่านบูรณะและท่านก็ซ่อมแซมพระพระพุทธรูปชัยมงคลที่เราเข้าไปไหว้กันน่ะที่โบสถ์นะคะ หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงปู่ชัยมงคลนะคะท่านเป็นคนบูรณะนะคะแล้วจะบอกว่าเราก็ได้ซื้อกลับมาบูชาด้วยนะ เออเราซื้อกลับมาบูชาด้วยรู้สึกปลื้มจังเลย ขอบคุณนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะ